5 ราศีดวงดีมากในเดือนธันวาคมส่งท้ายปี 2566 จัดอันดับดวงชะตา 5 ราศีดวงดีที่สุดในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีความปังสิ้นปี 2566 นี้ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 5 ราศีดวงดีส่งท้ายปีได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ปี 2567 เป็นปีแห่งความก้าวหน้าเรื่องการงาน เป็นปีที่จะตั้งตัวได้ชัวร์ ดาวเสาร์เพิ่งย้ายออกจากดวงไปตั้งแต่ครึ่งปีหลัง 2566 เดินหน้าต่อมาถึงปี 2567 ในปี 2567 การงานโดดเด่นที่สุดลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สำคัญช่วงเวลานาทีทองของชาวราศีกรกฎจะอยู่ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคม ดวงการงานมาค่อนข้างเร็วถ้าเห็นโอกาสให้รีบคว้าไว้เพราะจะทำให้เกิดความสำเร็จและข่าวดีตามมามีโชคจากการเดินทางไกลงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศส่งผลดีอย่างมาก ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราหูเข้าตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 มีปัญหาทั้งเรื่องสุขภาพ การทำงาน ปัญหาคดีความฟ้องร้อง ขึ้นกับแต่ละคนเจอความวุ่นวายอะไรบ้าง แต่แสงสว่างทางรอดจะมาในปี 2567 นี้ ประมาณเมษายนเป็นต้นไป การงานจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น ค้าขายทางไกล ต่างประเทศ ออนไลน์ พระราหูเกี่ยวกับออนไลน์ ยังคงส่งผลดี อุปสรรคจะค่อนข้างคลี่คลายเป็นบวก หรือได้โอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ส่งเสริมความมั่นคงหน้าที่การงาน ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ปีแห่งความคึกคักเติบโตการทำงานต่อเนื่อง ปี 2567 หลังเมษาไป โอกาสลงทุนขยับขยายธุรกิจใหม่ๆ มีบริวารเพิ่มเติมมีเข้ามา จังหวะดวงดาวการงานโคจรทิศทางดี ควบคุมจัดการได้ทั้งปี งานติดต่อเยอะๆ งานขาย ผู้คนเยอะๆ ส่งผลดี มีโอกาสก้าวหน้า เจอสังคมใหม่ ลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น ตามพื้นดวงปี 2567 จากที่ไม่ค่อยชอบเสี่ยง โอกาสผลตอบแทนมีขึ้นด้วย ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ราหูย้ายออกแล้ว นาทีทองราศีตุลคือช่วงต้นปี มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม ช่วง 3 เดือน ให้รีบลงมือทำ โดยเฉพาะเรื่องการงานจะมีความชัดเจนก้าวหน้า มีโอกาสดี ได้หุ้นส่วนใหม่ ลูกค้าใหม่ ผู้ใหญ่เมตตา อย่ามัวรอโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ หลังจากมีนาเมษาพฤษภาไปแล้ว อาจเป็นช่วงปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง ดวงเน้นงานเกี่ยวข้องทางไกลต่างประเทศ จะดียาวตลอดทั้งประเทศ ปีใหม่นี้มีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างรอคุณอยู่ ดวงเป็นราศีที่เอาชนะได้แน่ ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม อะไรที่เริ่มปี 2566 มาให้ดำเนินต่อไปปี 2567 จะสำเร็จ มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงมาก เริ่มได้เลย แต่คนที่ยังยึดติดอะไรเดิมๆ ประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนไปแล้ว ต้องระวังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับการทำงาน ใครที่ไม่อยากเปลี่ยนลองจัดโต๊ะทำงานใหม่ ตกแต่งร้านใหม่ แก้เคล็ด หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ